วดมนต์นะ แล้วท่านก็จะฝันไปหาพระ ฝันไปเรียนฝันไปศึกษาธรรมะในความฝันนะ ปัญหาอย่างเดียวเราหลับแล้วมันจะฝันไหมเนี่ย ถ้าแสดงไม่ฝันมันก็อยู่ไม่อยู่ในบทสวดไง แต่ไม่ไม่สังเกตแต่เวลาหลวงตา ง่วงง่วงเวลาสวดมันจะลงไปนอน โอ้ จิตมันก็ไปตามคลื่นของ พุทธมนต์คลื่นของจักรพรรดิเนี่ย นั่นนะคือ ทำตามข้อวัด จิตนอนสวดมนต์นะ เรามาฝึกเนี่ย จริงๆแล้ว ถ้าเรา ถ้าเราอยู่กับคลื่นจริงๆแล้วนะ ไม่กี่ปีนะ เราก็จะ เข้าใจในเรื่องของฐาน จิตเราจะมีฐาน โดยเฉพาะในอดีตเนี่ย ที่เราเคยอธิษฐานเคย บันทึกอะไรไว้เรื่องของ การสร้างบารมีการทำบุญเนี่ย มันจะไหลเข้ามานะ ไหลเข้ามาที่จิต คือปัจจุบันมันดึงอดีตไง ปัจจุบันเนี่ย แต่เราไม่เข้าใจนั่นเอง ทำไมต้องกินนอนสวดมนต์ <laughs> เพราะท่านให้เรา เข้าใจเรื่องที่เราบันทึกไว้ในอดีตโดยเฉพาะความความดีที่ที่เราเราบันทึกไว้เนี่ย ถึงจะ ใช้แล้วก็ยังมีอยู่มีความรู้สึกอยู่ มันก็จะเป็นปัจจุบันไปอนาคตเหรอ ใช่ไหมล่ะ เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีต ที่เราอยู่กับปัจจุบันที่เขาบอกว่าอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยคืออยู่กับกรรมฐานนะ อยู่กับไตรสรณาคมอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสายใย ทีนี้พอเรารู้อดีตแล้วเนี่ยพอเข้าใจมีความรู้สึกแล้วเนี่ย เราก็จะต่อปัจจุบันไปอนาคตอะ ช่วงที่เราฝึกอยู่เนี่ย มันก็จะมีความรู้พิเศษ บางคน มีนะฮะบางคนมี มันก็จะสัมผัสในโลกของวิญญาณมั่ง สัมผัสในเรื่องของตัวเองนั่นแหละนึกอะไรมันก็เป็นอย่างที่เราเรานึกคิดอะไรอย่างเป็นอย่างที่เราคิดประมาณนี้ เพราะ เพราะเหตุไร เพราะเรา บันทึกบ่อยๆคือเราสวดบ่อยๆเนี่ย จิตเราก็สว่างบ่อย ใช่ไหมล่ะ เราสวดทุกครั้งมันสว่างทุกครั้ง แล้วใครได้อานิสงส์ในบทสวดก็วิญญาณนะ วิญญาณที่มีทุกข์ อาจจะเป็นญาติเราในอดีต เพราะอดีตเราเนี่ยไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ แล้วญาติเราเนี่ย มันเยอะนะ <laughs> ไม่ใช่น้อยไม่ใช่ชาติเดียวนะไม่ใช่ พวกที่ตกภูมิอยู่เนี่ยบางทีเขา เขามีความรู้สึกเขาเห็นนะ โลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ไม่ต่างกันนะ เวลาเขามีทุกข์เนี่ย เขาจะต้องนึกถึงญาติ นึกถึงบิดามารดาหมู่ญาติ ผู้มีพระคุณผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันผู้ที่รู้จัก คือพอที่จะช่วยเขาได้เนี่ย เขาก็น้อมมาถึงเขาอยู่ไกลเขาก็น้อมมา เพราะเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ เพราะฉะนั้นในบทนี้มันถึงมีการสัมผัสวิญญาณได้ไวไง พวกวิญญาณเนี่ย เขาไม่อยากมีทุกข์ เพราะในโลกวิญญาณนะมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้นะ เวลาออกจากร่างเนี่ย ถ้ามันทุกข์นะเวลาออกไปเนี่ย มันก็มีความทุกข์มันเปลี่ยนไม่ได้ จนกว่า สิ่งที่เรายังบันทึกไว้ในโลกมันหมด มันหมดขึ้นมัน มันจึงจะเปลี่ยนเป็นความดีถ้ามีนะฮะ ถ้าไม่ทำไว้คือลงข้างล่างหรือเกิด หรือเกิดเข้าท้องเลยฮะ มีบุญ บุญก็ไม่ค่อยจะมี <laughs> บาปก็ไม่ค่อยจะมี มันก็มันมันเสวยบางทีเจ็ดวันสามวันมันก็เกิดแล้วบางคน แต่บางคนกรรมหนัก บุญน้อยหนึ่ง มันก็เลยไปลงข้างล่าง ก่อนบางคนนะ พอขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็มาอยู่ที่จาตุม พวกนี้พอเกิด พอขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนไปจาตุมแล้วมันก็รู้แล้วบุญมีมีประมาณเท่าไหร่ มันก็มารับจากเรานะน้อมมาเอากับมนุษย์เนี่ย พอมันมันน้อมสวดกับเราเนี่ยความสว่างก็ ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ถึงมันน้อยก็จริงแต่มันไม่หมด น้อมมาสวดกับเราเนี่ยมันได้น้อยก็จริงแต่มันไม่หมดไง มันก็เพิ่มไปนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเราสวดทุกครั้งเขาก็น้อมทุกครั้งอ่ะ เคยสัมภาษณ์นะสมัยหลวงหลวงพ่ออยู่ด้วยนะท่านบอก ท่านท่านมักจะให้ไปสัมภาษณ์ ในโลกของวิญญาณโลกของเทวดาพรหมพวกเนี้ย สัมภาษณ์นะ เขาก็ทุกทุกวิญญาณในส่วนใหญ่ รอ บุญไม่ค่อยมีรอรอที่จะเกิดบางคนบางบางวิญญาณนะรอญาตินะ คือบุญน้อยรอคลื่นที่เกี่ยวข้องอ่ะ คลื่นที่มีกรรมต่อกันประมาณนี้ แต่ถ้าคนมี มีพลังงานบุญมากเนี่ยเขาสามารถจะไปเกิดที่ไหนก็ได้นะ เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกนะ ไม่มีสิทธิ์รู้หรอก พุทธศาสตร์ไม่ที่อยู่ในตำรานะไม่ใช่นะ มันอยู่ที่การเนี่ยฝึกกรรมฐานฝึกจิตโดยตรง ที่แน่ๆคือชาติปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรไว้เนี่ย มันก็บันทึกแหละ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำกรรมอะไรไว้ก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ได้ไปไหนหรอก แต่ถ้าจิตเรา นึกเนี่ย สายใยแห่งกรรมมันมาทันทีเลย นี่จะเรียกว่ากรรม ท่านถึงบอกว่า อย่าไปนึกถึงในสิ่งที่ไม่ดีท่านบอก ให้มันอยู่อย่างเก่าอย่าไปนึกถึงมัน ให้นึกถึงสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีเนี่ยเรามาสวดมนต์ทุกวัน สวดวันนี้ คือ เมื่อวานนี้แหละ <laughs> สวดวันนี้ก็คือเมื่อวานใช่ไหมล่ะเออสวดทุกวันทุกวันน่ะร้อย ร้อยวันเท่าไหร่ล่ะ อดีตทั้งนั้นแหละร้อยวันนะ อย่างเมื่อวันนี้เราบันทึกอะไรอ่ะ นั่นก็คือกรรมแล้วนะทั้งดีและไม่ดี บันทึกทุกลมหายใจเข้าออกนะ หยุดการบันทึกคือออกจากร่าง คือกอกลับ กอกลับในอารมณ์สุดท้าย นะถ้าไม่เข้าใจเรื่องฐานพวกนี้นะมันจะขี้เกียจ ขี้เกียจไม่ฝึกเพราะตายแล้วไปไหนวะ ใช่ไหมถ้าเรามีฐานเนี่ยนะ เราก็จะรู้ละฝึกไปเรื่อยๆนะจะเกิดไม่เกิด สำคัญตรงนี้นะฮะ เพราะเราทำทุกวันเนี่ยเพราะนั้น มันก็เลย กินนอนสวดมนต์ ถ้าท่านอยู่ในพุทธมนต์นะไม่ไปทางโลก นานนะท่านกลับมาเนี่ย มันสายใหญ่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้เรื่องอะไรคงไม่ใช่ ไม่ใช่